เดี๋ยวเราจะพาชมสกายวอล์กนะครับว่าเปิดใหม่ที่ดอยติเนาะนี่ เวลาเปิดออปิดห้าโมงเนี่ยเขาจะเดินขึ้นไปนะ เดี๋ยวจะดูว่า สวยงามขนาดไหน เปิ้ลบอกว่างามขนาดไหนหรอเออสกายวอล์ก ที่ดอยติลำพูนนะครับผมโอ้นี่ทางขึ้นนะเป็นอันนี้เกล็ดพญานาคนะเนี่ยสวยงามไหมนี่ โอ้โหนี่สวยงามนะเนี่ยพญานาคอยู่นู่นนะ นี่มีหัวพญานาคอยู่ ไปดูนะ เอาละเรามาเจอหัวพญานาคแล้วอยู่นี่ฮะนี่ โอ้มีสามสามตัวเนี่ย นี่ พญานาคสวยเนี่ยนี่ โอ้นี่หางอยู่นู่นนะ นี่ตัวหนึ่งเห็นไหม สวยนะสวยสวยนี่นี่หางนะเนี่ย หัวอยู่นู่น สรุปแล้วมีกี่ตัวเนี่ยมีหกตัวนะ พญานาค เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนนะ ก่อนที่จะไปสกายวอล์กนะ สวยงามนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสกายวอล์กกันนะเขาบอกว่าทำใหม่สวยมากนะ โอ้นี่คนเยอะเหมือนนะ พระธาตุนะ เดี๋ยวเราจะเข้าชมสกายวอล์กนะเสียค่าบัตรคนละห้าสิบบาท มาเข้ามา นี่ค่าบัตรเข้าก็เหมือนเป็นการทำบุญนะ อ่ะ โอเคนี่ต้องมีการ์ดผ่านเลยนะ ค่าบำรุงนะครับผมโอเค โอ้นี่นี่โอ้วิว อ๋อนี่นี่เริ่มแล้วนะเป็นสกาย โอ้ตรงนี้เป็นฤาษีเนาะ อ๋อนี่วิวฤาษี โอ้นี่ครับสกายวอล์กสกายวอล์ก โอ้โห ว้าวเนี่ย มันจะแตกป่าวะเนี่ย นี่ โอ้ มันจะแตกไหม เสียวไหมมองเข้าไปลงไป นี่ โอ้นี่มันสูงใช้ได้เนี่ย แต่ไม่น่าแตกนะเพราะว่ากระจกนิรภัยนะ อืมวิวสวยๆนะ มาถ่ายฤาษีตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ นี่สกายวอล์กดอยติเนาะลำพูน นี่ มาเดินเที่ยวชมได้โอ้ดูความสูงนะ ทะลุลงไปน่าจะเกือบร้อยเมตรแล้วมั้งเนี่ยแล้วลงไปเนี่ยโอ้ตรงนี้ยิ่งสูงเนี่ยอยู่ปลายฟ้าเนี่ย ปลายต้นไม้ครับผม นี่ โอ้อันนี้ต้นสวยๆนะ อืมดูความสูงนะ สูงมาก เห็นไกลๆคือตัวเมืองลำพูนเนาะ แต่ไปนู้นนี่ตัวเมืองเชียงใหม่นะ ไปเห็นสักสามกิโล สวยมากอันนี้คือต้นเนี่ยฮะเนี่ยสวยงาม โอ้สวยงามมากเลย โอ้นี่ โอ้ดีมันหวาวมาเนี่ยดูความสูง นี่ นี่ อันนี้ครูบาศรีวิชัยเนี่ย นี่ สวยงาม ไอ้ถนนที่เห็นตรงหน้านี่คือเชียงใหม่ลำปางนะ นี่เข้าลำพูนตรงนั้น ดูความ สูงมัน โอ้โห สุดยอดอลังการนะ นี่ให้ดู น่าจะลึกประมาณสักร้อยเมตรได้มั้งเนี่ย โอ้โหถ้าคนใจไม่ถึงนี่ไม่ได้นะเนี่ยดู ทะลุนะกระจก นี่ความสูง ถ้ามันแตกลงไปก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไปดูว่าถ้ำปู่ฤาษีเป็นไงนะ เข้าไปดูเถอะ โอ้ นั่น โอ้ นี่ถ้ำปู่ฤาษี ดูสิ โอ้นี่ถ้ำปู่ฤาษี อ่าเมื่อกี้สกายวอล์กอยู่นู่นนะเมื่อกี้ที่เราไปเดินอยู่นี่ ปู่ฤาษีอยู่นี่นะ อืม อืม เนี่ยจะมาดูนะว่าบา โอ้นี่
โอ้ยพวกเดียวกันเลยเนี่ย
โอ้ไหนอะ โอ้พึ่งเต็มคางนะ ดู เต็มหน้าหลวงพ่อเลย โอ้ โอ้มีเด็กๆมาโยนเหรียญทำบุญนะเนี่ย มีคนเหรียญโยนทำบุญนะ อ๋อมีการโยนเหรียญด้วยเนี่ย ทดสอบความแม่นนะ โอ้เด็กๆชอบเพราะเนี่ยโยนเหรียญนะ